เออ เอฟ ซี ครับเฮเฮ เรียบร้อยครับเรียบร้อยนะครับ ได้ฟังผมโคตรสบายใจเลย
หันมาให้ก็ได้ครับเพราะว่าตะวันมันอยู่ทางโน้นนะครับ
อ๋อโอเคตรงนี้ก็จะสว่างกว่า
ตรงนี้ชัดป่ะครับโอเค
ผมว่าแบบสั้นๆเนาะประเด็นสั้นๆแล้วก็ไม่พลาดพิงถึงใครแล้ว
ได้ค่ะ
เอาตามข้อกฎหมาย
ค่ะ
แต่งตัวหรือยัง
หล่อแล้ว
หล่อมากค่ะ
นะ
ใช่ อะไรเนี่ย
ถามนำใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวหนูถามคำถามนั้น
อ่าโอเค ถามลึกนะ ถามตอบไม่ได้เลย
ค่ะพี่หลังจากการลงพื้นที่มาติดตามวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ขออนุญาตเกริ่นนำก่อนแล้วกันนะก็คือวันนี้เนี่ยทางชุดพยัคฆ์ภัยกรมป่าไม้เนี่ยได้รับการสั่งการนะครับจากผู้บัญชาการระดับสูงมาเนื่องจากว่ามีการร้องเรียนไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและก็ท่านอธิบดีกรมป่าไม้นะครับขอให้มาตรวจสอบว่าการถือครองที่ดินที่บ้านกกอกเนี่ยเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่วันนี้เองเนี่ยทางชุดพยัคฆ์ภัยของกรมป่าไม้เนี่ยก็ลงมาก็ได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะไม่ว่าจะเป็นทาง ตำรวจบกปตสนะครับ ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบพื้นที่ทางชุดปฏิบัติการพิเศษป่าไม้พื้นที่ทางทางส่วนป้องกันนะฮะแล้วก็ส่วนจัดการที่ดินป่าไม้นะฮะแล้วก็ฝ่ายปกครองท้องที่เข้าร่วมกันตรวจสอบวันนี้เนี่ยที่เข้าไปตรวจสอบเนี่ย อันดับแรกเลยเราก็ไปดูลักษณะของพื้นที่นะครับก็ปรากฏว่าพื้นที่ที่เราไปตรวจสอบเนี่ยอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดงภูพานนะครับซึ่งซึ่งบริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ทางกรมป่าไม้เองเนี่ยปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรีอยู่ก็คือเป็นการแก้ไขปัญหาให้ราษฎรอยู่อาศัยและทำกินในพื้นที่นะฮะโดยมีเงื่อนไข ที่กำหนดไว้ชัดเจนอยู่แล้วทีนี้ก็ปรากฏว่า จากการเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยปรากฏว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมีการจัดทำโครงการแล้วแต่ยังไม่ได้มีการออกใบอนุญาตให้กับทางทางจังหวัดหรือทางผู้ขออนุญาตนะฮะก็คือจะต้องอยู่ในกระบวนการพิจารณาเพื่อจะออกใบอนุญาตทีนี้เนี่ยปรากฏว่าพื้นที่นี้ก็คือมีการ สำรวจชื่อบุคคลกแล้วกันนะบุคคลกเป็นผู้เป็นผู้ อยู่อาศัยทำกินและถือครองอยู่แต่ปัจจุบันเนี่ยปรากฏว่า เท่าที่ได้ข้อมูลข้อเท็จจริงมาเนี่ยมันก็เข้าข่ายที่มีการเปลี่ยนมือละเปลี่ยนมือให้อีกบุคคลหนึ่งเข้ามาทำประโยชน์แทนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยข้อกฎหมายเองเนี่ย รัฐให้สิทธิ์ของผู้ที่ทำกินเดิมเนาะผู้ที่บุกรุกทำกินเดิมเนี่ยท่านไม่ก็ไม่สามารถที่จะไปมอบให้ใครยกให้ใครหรืออนุญาตให้ใครหรือซื้อขายเปลี่ยนมือได้เพราะฉะนั้นเนี่ย อพอข้อเท็จจริงปรากฏว่ามันเข้าข่ายเข้าข่ายว่ามีการเปลี่ยนมือเข้าทำประโยชน์แล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้เองหรือเจ้าพนักงานทุกท่านที่มาร่วมวันนี้ก็จำเป็นจะต้องพิจารณาดำเนินการตามกฎหมาย ครับ
เบื้องต้นจะมีการตั้งข้อหาอะไร ส่วนยังไงบ้าง
ครับก็เบื้องต้นเนี่ยฮะก็คือหลังจากการที่เราเก็บข้อมูลเก็บข้อเท็จจริงทั้งหมดมาแล้วเนี่ยก็มาเชิญทุกหน่วยงานเนี่ยมาร่วมหารือนะฮะเพื่อให้มันสะเด็ดน้ำเพื่อให้เป็นไปในแนวทาง ร่วมกันแล้วก็ชัดเจนตามระเบียบกฎหมายที่สุด ก็คือ ได้ข้อสรุปว่าเดี๋ยวจะต้องพิจารณา แจ้งความกล่าวโทษนะฮะเพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่เข้าไปทำประโยชน์นะผมใช้คำนี้นะเข้าทำประโยชน์โดยไม่ได้รับอนุญาตจากกรมป่าไม้นะฮะก็คือ
ค่ะก็คือมี
ในฐานความผิดก็คือจะมีตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาตินะฮะก็คือมาตราสิบสี่ประกอบมาตราสามสิบเอ็ดแล้วก็มีมาตรายี่สิบหกทับสี่ในเรื่องของการเข้าไปครอบครองทำประโยชน์โดยไม่รับอนุญาตนะฮะแล้วก็ต้องดูแลในเรื่องของการทำลายความเสียหายที่เกิดขึ้นกับป่าสงวน อีกพระราชบัญญัติหนึ่งก็คือพระราชบัญญัติป่าป่าป่าไม้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะฮะในมาตราห้าสิบสี่นะครับประกอบกับมาตราเจ็ดสิบสองตีในเรื่องของฐานความผิดแล้วก็มีบทสันนิษฐานตามมาตราห้าสิบห้าครับที่ดำเนินการในวันนี้ครับผม
อยากฝากเรื่องนี้ถึงประชาชนคนอื่นบ้างไหม
อ่าเนี่ยครับเรื่องนี้ผมเคยพูดเคยฝากมาหลายรอบมากแล้วนะครับคือพี่น้องประชาชนทุกคนนะต้องพึงระลึกพึงพึงพึงตระหนักไว้นะครับก็คือ รัฐบาลเราเนี่ยโดย กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและกรมป่าไม้เนี่ยต้องการที่จะแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนที่บุกรุกยึดถือครอบครองทำกินอยู่ในที่ดินป่าสงวนแห่งชาติเนี่ยซึ่งเรามีมติคณะรัฐมนตรีเนี่ยที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยู่ให้ทุกท่านสามารถทำกินได้โดยไม่ถูกดำเนินคดี เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อรัฐบาลในเมื่อกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเองและกรมป่าไม้เองเนี่ยให้โอกาสท่านท่านก็ควรจะรักษาสิทธินี้เอาไว้เพราะฉะนั้นท่านท่านจะต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายและเงื่อนไขที่ได้กำหนดไว้ในกรอบมติครม.แล้วก็กฎตามพระราชบัญญัติป่าสงวนที่ได้กำหนดไว้นะ ไม่ควรที่จะไปซื้อขายเปลี่ยนมือนะครับหรือยกให้ผู้หนึ่งผู้ใดเข้ามาทำประโยชน์แทนนะครับหรือที่สำคัญเลยอย่าไปถางพื้นที่เพิ่มเติมนะฮะมีสิทธิ์ทำกินแล้วก็ทำกินไปในที่รัฐเขาให้มานะครับแล้วก็ทำประโยชน์ไปอย่างต่อเนื่องการตกทอดก็คือตกทอดได้ทางลูกลูกหลานเนาะทางมรดกตกทอดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากฝากว่า ขอให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขและกฎหมายแล้วกันครับเรามีสิทธิ์ทำกินโดยไม่ถูกไม่ถูกดำเนินคดีแล้วเนี่ยก็ขอให้รักษาสิทธิ์นี้ไว้นะครับ
ถ้ากรณีแบบนี้หนูสงสัยว่าจะถูกดำเนินทั้งผู้รับแล้วก็ผู้ให้ไหมคะ
โดยหลักแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราตรวจสอบพบว่าอยู่ในระหว่างการซื้อขายเนี่ยโดยหลักแล้วนะมันก็ต้องมันก็จะเข้าข่ายอาจจะเข้าข่ายร่วมกระทำผิดแต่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 ที่มาในวันนี้ก็พบว่าอาอาจมี น่าจะมีการสละสละที่ดินกันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการ ดำเนินคดีกับผู้ที่เข้าครอบครองใหม่ทำประโยชน์ใหม่แล้วกันนะเอาอย่างนี้แล้วกัน
แบบนี้หนึ่งสองสามสี่
อืม
แล้วเบื้องต้นอันนี้คือจะ แจ้งวันนี้
วันนี้ครับเดี๋ยวผมผมแจ้งความเอง
อืม
ผมคนแจ้งความเอง
นี่คือจะก็คือขอข้อมูลเพิ่มเติมต่อไป
ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวจะทำบันทึกบันทึกตรวจยึดพื้นที่แล้วก็แจ้งความขอโทษนะแล้วก็
กฎหมายที่ผมบอกเป๊ะเลย
อืม
ประมวลเอกสารประกอบที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแผนที่ภาพถ่ายนะฮะแล้วก็ข้อมูลของการสำรวจขุดคลองเนาะพอได้ข้อมูลครบถ้วนนำความทั้งหมดไปแจ้งความขอโทษด้วยตนเอง
คือวันนี้เลยใช่ไหม
วันนี้ครับวันนี้ครับก็คงที่สภไหนสภสภกกตูมใช่ไหม
กกตูมครับกกตูม
ตูมตรงนี้
ใช่
ครับกกตูมครับ
นะ
ข้างๆนี่ครับข้างๆนี่ครับครับ
เลอ นึกว่าอยู่ไกลอ่าครับครับ
อ่า
ด้านหน้าผม
สี่ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ เดี๋ยวขอคุยบนรถดีกว่า
เป๊ะเหมือนผมหมดเลยไหม
เดี๋ยวขอคุยบนรถเนาะก็ สี่ครับเดี๋ยวขอคุยบนรถดีกว่านะครับเฮได้ที
ผมบอกแล้วอะไรนะเขาเขาเป็นผู้ขายถือว่าเขาสละสิทธิ์ก็ไม่
เดี๋ยวเราจะไปโรงพักกันนะครับทุกท่านเดี๋ยวเราจะไปโรงพักกันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทีมพยัคฆ์ภัยนะครับ นะครับขอบคุณทีมพยัคฆ์ภัยนะครับขอบคุณ
ทีมทนาย
เจ้าที่ขอบคุณทนายนะครับขอบคุณทุกๆคนนะสิครับวันนี้นะครับผมเป็นไทยแล้วครับ สิ่งที่ผมนะครับเรียกร้องมาวันนี้เป็นไทยแล้วขอบคุณ ทุกๆคนนะครับผมน้ำตาจะไหล แล้วใครที่ขู่จะฟ้องผมผมเก็บหลักฐานจะให้ทนายพานุวัฒน์ฟ้องกับทุกคน
อืม
จำไว้ครับใครออกมาขู่ผมเมื่อกี้นี้ผมเก็บคลิปไว้หมดแล้วนะครับ